เรียกเร็ว
ให้ได้ก่อน เออ
เรียกเร็ว
อ่ะปรบมือเรียกหน่อยเร็ว
ทั้งอีกทั้งอีกเรียกหมดแล้วทั้งอีกขอฝั่งนี้บ้างเมื่อกี้เรายังไม่ได้เรียนฝั่งนี้เลยเออ
อ่ารอบนี้เอาตรงแถวแถวนี้นะคะ อ่า
โอเค และจะเริ่มในสามสองหนึ่ง
โฆษณาประเดี๋ยวก็มาเจอกัน โฆษณาประเดี๋ยวก็มาเจอกัน ไม่รู้เป็นอะไร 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 ชอบโฆษณา นี่นี่พวกเธอชอบดูอันนี้ไหม
ดูอะไรอ่ะ
นี่ไม้ไงดูไหม
ไม่ดูไม่ดู
สายชาร์จไงดูไหม
ไม่ดู
กับเบอร์ช้อนพลาสติกดูไหม
ไม่ดู
เออพูดดีนะนี่ อันนี้เนี่ยเหล็กดูไหมอีเหล็ก
ดู
อ๋อ หรือว่าจะเป็น
ดู
ดูเหล็กโฆษณาประเดี๋ยวก็มาเจอกัน โฆษณาประเดี๋ยวก็มาเจอกัน ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไรชอบโฆษณา
ขอขอบคุณ
ดูเหล็กบางเหมือนไม่ได้ใส่ผิวสัมผัสดีจริง อันนี้คุณครูเวสนับสนุนเป็นทางการนะครับ เราจะใช้สอนในวิชาสุขศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม
เออ